เคยเป็นอดีตอส.แต่ก่อนหน้านี้เมื่อคืนขี่รถไปและไปร่วมงานบวชของลูกบ้านกลับมาถึงกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาเจอศพนะคะแล้วตอนนั้นตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นศพอุบัติเหตุรถมาพลิกคว่ำอยู่ในพงหญ้าเข้าไปตรวจสอบอีกทีโดนแทงเป็น10แผล
อืม ครับ
ทางด้านของผู้เสียชีวิตชื่อคุณกวินอายุ43ปีค่ะตรงจุดนี้เป็นเส้นทางวัดทางกระบือหนองบัวตาโต้ทางด้านของตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วพบว่าคุณกวินเนี่ยเสียชีวิตโดนรถมอเตอร์ไซค์ทับร่างอยู่ซึ่งทางชาวบ้านเองก็บอกว่าอ้าวกวินเนี่ยช่วงหัวค่ำเพิ่งจะไปงานบวชมานะแล้วทำไมถึงมาเป็นศพอยู่ตรงนี้ข้างกันกับศพไปเจอกรรไกรคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้แล้วคุณผู้ชมคะแผลที่บริเวณหน้าท้องแทงถึงขนาดที่ว่าลำไส้มันทะลักออกมาซึ่งล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบเขาบอกว่ากวินเองขี้เมา
เออ
เมื่อคืนนี้ไปงานบุญงานบวชน่าจะไปเมาและไปมีเรื่องกับใครเขาหรือเปล่าวันนี้เอาทีละมุมก่อน ทางด้านของผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับครอบครัวครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปยังจุดที่เกิดเหตุเพื่อทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณจะกลับไปที่วัดเห็นบอกคุณพ่อมีความเชื่อนะคะพ่อบอกก่อนหน้านี้ ดูเส้นลายมือลูกคือพ่อดูดวงได้และพ่อบอกเฮ้ย ลูกเหมือนกับตายไปละ รอบหนึ่ง2 สัปดาห์ที่แล้วอยู่ดีๆชักแล้วตกบันไดบ้านอ่ะพ่อก็บอกสงสัยนึกว่าจะตายตอนนั้นเรียกสติกลับคืนมาได้จับมือลูกพลิกดูปรากฏว่าเจอเส้นชีวิตขาดคือเหมือนกับเส้นชีวิตมันตกร่องไปพ่อเลยเตือนไปทีนึงบอกเอ๊ะช่วงนี้ชะตาชีวิตอาจจะไม่ค่อยดีเองระวังตัวนะ สุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้ลูกกลับมาบ้านแป๊บหนึ่งบอกจะมาเอาผักชีเอาไปให้แม่หลังจากนั้นออกจากบ้านไปแล้วก็กลายมาเป็นศพแบบนี้มีเสียงคุณพ่อหลีนะคะหลังจากที่เชิญดวงวิญญาณลูกชายค่ะ
ตาเขาขาดวันนั้นน่ะเขาชักอยู่ที่บ้านหัวลงไปชักอยู่แงกแงกนี่แม่เขาก็เรียกแล้วก็ประคองประคองปั๊บ
อืม
ตัวแข็งทื่อเลยนึกจะตายแล้วก็เอาน้ำเย็นราดเลยเอ๊ะสีไม่ดีนะ
อืม
จับมือพลิกเลยใช้ดูขาปั๊บเส้นตกขาดแล้วก็มาเมื่อวานนี้ขึ้นตรงกระท้อนจะไปค่าสั่งกระท้อนนะขึ้นไปกระไดนี่ทำให้ตั้งรวม4
กินด้วย อืม
วานนะ โดดเก่งนอกเก่งนี้บอกเฮ้ยดวงไม่ดียาขึ้น
อืม
เขาก็ทะเลาะเราเขาคว้ากระแป๋งเขาไปเลยแล้วก็ขึ้นเอาไปส่งเอาไอ้อะไรนะพัชชีอ่ะ
อืม อ่า
เอาไปแขวนไว้แล้วก็มานี่เลยมาตายเลย
อ๋อ
นี่เราไม่รู้เลยตอนนี้เขามา พัชชีที่เราทำหอมไอ้ที่พระลาบไง
อ่า
จากไง
ไปเอาไปให้แม่
ก็จะไปปลูกด้วยก็เพราะว่าเขาลางานก็ทำงานในหน่วยอสด้วยไง
อืม
แล้วทีนี้ก็ลางานแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปเลยเล่าอะไรรู้เยอะแยะเหลือเกินถึงบอกว่าแล้วกันชอบกัญชาแต่เขาไม่เอานะ
อ่า
ยาบ้าเขาไม่เอา
ศัตรูที่ตอนเป็นอสแล้วก็ไปจับเขาอะไรอย่างนี้
เนี่ย อาจจะเป็นงี้แหละแล้วเรา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมและพ่อบอกมันมีความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานมันไปงานบวชไม่ได้มีบัตรเชิญ เหมือนเป็นแขกไม่ได้รับเชิญก็เลยดวงเหมือนดวงซวยอะดวงชะตาตกแบบนี้ล่าสุดเราได้ภาพกล้องวงจรปิดภาพของคุณกวินนะคะตอนที่ขับรถออกมาจากบ้านจะไปบ้านอดีตผู้ว่าประเด็นคือเมื่อวานบอกไปบ้านอดีตผู้ว่าจะไปเอาผักชีมาให้แม่
อ๋อ ครับ อื
คุณผู้ชมยังเป็นเด็กดีอยู่เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านตรงนี้ไปหลังจากนั้นประมาณสัก
ม
สองทุ่มสี่สิบ ขับกลับมาคือเอาผักชีไปแขวนให้แม่เสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นแวะไปอีกจุดหนึ่งค่ะไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแถวหน้าวัดแล้วแยกย้ายกับเพื่อนบอกว่าไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปงานบวชสุดท้ายไม่กลับมาอีกเลยซึ่งถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปคนเดียวกลับคนเดียวนะคะไม่ได้มีใครตามไม่ได้มีใครสะกดรอยเลยแต่หลังจากนั้นไปเจออะไรเนี่ยก็ไม่รู้แล้วเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือน่าจะเมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วเพราะวันนี้เราไปเจอมาหลายต่อหลายคนเลยเห็นบอกว่าตอนเที่ยงถูกไหมฮะไทม์ไลน์ของอส.กวินเห็นมีการบอกว่าตอนเที่ยงเนี่ยก็นำกระท้อนไปขายบ่ายโมงอยู่กับแม่5 โมงเย็นอย่างที่คุณฝ้ายเปิดให้คุณผู้ชมดูไปคือขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บผักชีบ้านอีผู้ว่า สองทุ่มสี่สิบ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบ้านเพื่อนและคาดการณ์ว่าเราจะไปเมา พอไปเมาที่บ้านเพื่อนไม่พอปรากฏว่า สองทุ่มห้าสิบ ถึง 5 ทุ่มปรากฏตัวอยู่ที่งานบวชแล้วก็ไปรื่นเริงอยู่ที่งานบวชไปมั่วบ้านงานเขาจน 5 ทุ่มครึ่งออกจากงานบวชมาเจอเป็นศพอีกทีตอนตีหนึ่งก็เลยงงว่าเฮ้ยที่ตรงงานบวชตรงเนี้ย ก่อนออกมาใช่ไหม กวินไปมีปัญหากับใครไหมไปทะเลาะวิวาทกับใครหรือเปล่าจนทำให้มาตามแล้วมาดักมาฆ่าตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้วันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณนองฮะเป็นเจ้าภาพงานบวชแล้วก็บอกว่าเป็นจุดที่ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายที่คนเจอนายกวินเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะว่าคุณนองเป็นผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่นองบอกว่าคนตายคือกวินเนี่ยเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญพูดภาษาชาวบ้านมามั่วบ้านงานนั่นแหละแล้วผมเองก็เห็นเขามาถึงประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆถือเหล้าขาวมานั่งดื่มคนเดียวแล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะผมยังพูดคุยสอบถามกับผมอยู่เลยผู้ใหญ่พรุ่งนี้นาคบวชกี่โมง ก็เลยบอกว่าตอนเช้าจะมาแห่นาคเข้าโบสถ์ด้วยจะได้บุญตอนนั้นตัวเองก็อ๋อโอเคก็มาตอนเช้าสิก็มาบวชได้ไม่เป็นอะไรก็ถือว่าเป็นลูกบ้านเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่จากนั้นพอดื่มได้สักพักก็ย้ายไปนั่งดื่มกับชาวบ้านฮะภายในงานก็รื่นเริงสังสรรค์กันตามปกติหลังจากนั้นเห็นมีการบอกเหมือนกันนะกวินตอนแรกใส่เสื้อกินเหล้าแล้วร้อน
ค่ะ
แล้วเมื่อวานตอนกลางคืนร้อนด้วยฮะเลยถอดเสื้อออก เห็นมีการบอกนะเลิกงานกันตอน 5 ทุ่มครึ่งก็เห็นว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปหลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยมารู้อีกทีหนึ่งคือมาทราบข่าวว่าอ้าวกวินโดนแทงตายและทิ้งอยู่ข้างทางผู้ใหญ่ยืนยันภายในงานไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันและกวินก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วย
มาก็2 ทุ่มก็มาแล้วก็มานั่งกินโต๊ะนี้ก่อนเขากินคนเดียวเขาไม่ได้กินรวมนะเขาเมามาแล้วเขาก็ใส่เหล้าขาวที่นี่ไม่มีเหล้าเลี้ยง
ครับ
มันไม่มีเหล้าขาวไม่มีเลย
เอามีเรื่องกับใคร
ไม่มีเลย
อ่า
รับรอง
รับรอง
ไม่ กับคนเนี้ยนะ เขาไม่ค่อยได้มาทางนี้ เขาอยู่ที่อื่นบ้านไหนมีงานทางไหนมีงานเขาก็มาแวบเข้ามาคือแบบเป็นคนที่ชอบจะสนุกเนาะ
บ้านเขาอยู่ฝั่งโน้น ครับ
เช้าเขาบอกกับผมเขาบอกเขาบวชกี่โมงผมบอก7 โมงพี่มาเลยนะเขาบอกเดี๋ยวผมมา
เออ
รู้เรื่อง ไม่เมาไม่เมาแต่อีตอนกลับน่ะเมา
ครับ
ไม่รู้นะตำรวจก็ไปหาผมเมื่อเช้าผมก็ไม่รู้เพราะเมื่อคืนผมออกจากบ้านงานหลานเนี่ยเที่ยงคืน
อืม
โอ้ผมก็ยังงงกัน
ไม่มีใคร
ตำรวจก็ไปหาผมที่ร้าน เมื่อเช้าเขาบอกผู้ใหญ่คือมีเรื่องอะไรเหรอบอกไม่รู้
เออ
เพราะผมกลับไปเที่ยงคืนก็ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ไม่มีใครสะกดรอยตามเข้าไปในงานไม่มี
ไม่มีก็เนี่ยเขาก็เดินออกไปผมก็ตักน้ำแข็งอยู่เนี่ยพี่เนี่ย
คุณผู้ชมคะเนี่ยคือบ้านงานก็ไม่ได้มีปากเสียงกับใครส่วนวงเล่าช่วงหัวค่ำวันนี้เราไปเจอคุณโตเพราะไอตอนที่กินเหล้ากันอยู่ตรงบ้านคุณโต
อืม ครับ
คุณโตบอกตอนนั้นก็มีเพื่อนกัน 3-4 คนไม่ได้มีปากเสียงกับใครอีกเหมือนกันกินกันนิดๆหน่อยๆและพอเพื่อนร่วมวงรู้นะว่าเดี๋ยวกวินจะไปบ้านงานบวชทั้งที่เขาไม่ได้เชิญ
อืม อืม
ห้ามกันแล้วบอกโอ้อย่าไปอย่าไปเลยแขกไม่ได้รับเชิญไม่ใช่เหรอเราน่ะ
ที่บ้านแป๊บเดียวครับแต่ว่ามีเพื่อนข้างบ้านนั่งอยู่เมื่อวานเนี่ยครับ สองทุ่ม 20อ่ะเขาโทรหาผมกึ๊บเดียว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาแต่ยังไม่กลับมาหรอก <laughs> ไปอยู่บ้านพี่เขยก็เจอกินทีเดียว
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ปมเลยว่าเกิดอะไรขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาโดนแทงตายระหว่างทางวันนี้บรรยากาศที่วัดทางกระบือนะคะครอบครัวนำร่างของอส.กวินไปบำเพ็ญกุศลคุณแม่อายุ67แล้วแม่บอกว่าพ่อเนี่ยเตือนแล้วเชียร์ว่าดวงถึงฆาตลูกก็ไม่ฟังประเด็นคือ1คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนที่เจอในวงเล่าไม่รู้ที่ไหนนะ
อืม
แล้วลูกก็เมาแล้วก็มีปากเสียงกันหลังจากนั้นตามมาทำร้าย2เป็นไปได้ไหม ก่อนหน้านี้เคยไปจับพวกยาเสพติดร่วมกันกับฝ่ายปกครองอาจจะไปเจอไอ้แก๊งวัยรุ่นที่เคยมีเรื่องมีราวกันคุณผู้ชมคุณพัชรีซึ่งเป็นแม่บอกเมื่อวานนี้ออกงานอาสามาเพิ่งจะมาช่วยงานอยู่ที่บ้านแม่เนี่ยแล้วก็แวะไปเอาผักชีมาให้แม่แล้วบอกจะไปงานบวชแม่ยังคิดอยู่เลยบอกโอ๊ย บอกถ้ามีปัญหาอะไรลูกน่าจะบอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโหดร้ายเกินไปอยากให้จับคนร้ายให้ได้ค่ะ
แปลกใจตั้งนึกว่าล้มพ่อมึงดวงไม่ดีอย่าไปไหนนั่นนะแปลกใจตั้งนึกว่าล้มเฉยๆตำรวจบางเหมือนมีคนแทง ยังไม่เชื่อนะเราก็ไม่รู้ว่าแทง เราก็นึกว่า มันล้ม ต้องมีกิ่งไม้อะไรแทกไม่เห็นมีใคร ไม่มีเรื่องใครเขาบอกจะไปบักจีไม่รู้ว่าไปงานบวชไม่รู้ว่าเขามีงานบวชมีอะไรแล้วทุกว่าแล้วตอนนั้นเขาเอามาขายเขาเห็นเขาปลูกอยู่ไง
อ๋อไปที่สวนนี่แหละแต่คนละสวนไม่ใช่สวนเรา
สวนไม่สวนเราบ้านเนี้ยก็ไปทำไฟทำอะไร ไฟก็เสียประปาเสียก็ตามไปทำอย่างเงี้ยโหนึกว่ามันล้มเฉยๆไม่รู้ว่าโดนแทงเขามีก็หมดละเขาเคยมาเล่า แต่ไม่เห็นไม่เคยมาเล่าว่ามีทะเลาะใครอะไรก็ใครไม่เห็นมีบอกนะแล้วจะมีเล่ากันที่เรื่องที่ว่าเนี่ยตอนจะออกงานที่วัน ที่เมาแล้วไปว่าคนที่วัดจับคนร้ายได้ที่โอ้โหมันทำมาแทงยังไง
เนี่ยค่ะตำรวจกำลังติดตามพวกกล้องวงจรปิดเห็นบอกว่าเจอแล้วบางส่วนนะคะแต่ขอเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ครับ